สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้จี ยายษรจะพา พี่น้อง ไปเบิ่งยายกรเพิ่นเฮ็ดหยัง แกะหน่อไม้เนาะ มันดึกแล้วพี่น้อง แต่ยายษรสิลองไปเจาะเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดแม่งอีหยังเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อดึกแล้ว นี่ แต่ยายษรใส่เบิ่งบักเขือเครือยายษรนู่เว้ย งามบ่พี่น้องจ้า ถ้ามันสุกเมื่อไหร่ เดี๋ยวยายษรจะทำคลิปเก็บเด้อพี่น้อง นู่นเห็นไหม สวยไหมคะ เดี๋ยวไปดูยายกร ไปแอบดูว่ายายกรทำอะไรเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นใกล้จะสุกแล้วนั่นเห็นไหม แป๊บเดียวเป็นหน่วยเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ไปแอบดูยายกรกันพี่น้อง มาถึงแล้วพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดแม่งหยังอยู่นั่นผู้เดียวเพิ่นบอกแม่ไปนั่น เพิ่นเฮ็ดอิหยังพี่น้องเบิ่งนอนหน่อยๆแน่ๆเพิ่นจะเฮ็ดอิหยังดอกโอ้ยายกรเฮ็ดหยังนี่ ฮะ มาจอบเบิ่งยายกรเฮ็ดอิหยัง
ไอ้ก้อนเห็นหน่อใหม่
โอ้ยจะเป็น
น้อยหน่อยเก็บมาพี่น้อง <laughs> บ่มันอันนี้
นอมันเลยแหนง
แหนงมันค่ะอันนี้ <laughs> พ่อแหนงมัน
แล้วปีใดเจ้าสิเฮ็ดแล้ว
ค่อยเฮ็ดบ่แล้วก็ตามค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ยายษรกับพาพี่น้องมาจอบเบิ่งพี่น้องเอ้ยพอดาวว่าเบิ่งเด้อ
แก งัวถ้ากินอยู่นี่ แกไว้ก่อนพี่น้องเบิ่งติล่ะเพิ่นน้อยใหญ่แห้งแห้งนี่
นั่น เอาไปแกงมื้ออื่นบ่
ไปแกงมื้ออื่นนี่ล่ะ ว่านเขาก็หมกมื้อนี้สิ
พี่น้อง
แกง
อีหยัง แหนงอีหยังมันนี่ยายษรก็บ่รู้เรื่อง โอ้ย โอ้ย เอาเฮ็ดอีหยังให้มันล่ะ
เฮ็ดจัง
บ่ได้ว่าอีหยังให้มันเด้อพี่น้อง ว่าเรื่องงัว
ต้องยายษรต้องไปผูกไว้
ผูกอีใดไว้
ผูกอีแม่ลูกอ่อน
มันออกไปละมั้ง คือขึมๆคำๆอยู่พุ่น <laughs> ว่าเรื่องงัวเด้อพี่น้องเอ้ย มันออกไปละว่าว่าซั่น
โอ้ย บ่ฮู้เด้อ มันโดดออกไป ลูกออกไปละบาด
คลิปนี้มาดูยายกรแกะหน่อไม้ไปแกง
ยายษรเปิดไฟก่อนให้ดูอัว
โอ้ยเนาะ เทิงสิถ่ายคลิป เทิงให้เบิ่งงัวเนาะบัดนี้พี่น้อง
ไปเบิ่งพอที่น้องกับมันเต้นกึบๆๆ ขำกับเบิ่งติพี่น้อง มันออกไปบ่ เออ
อิหยัง
เดี๋ยวยายษรได้อันนี้นำ
อิหยัง
เบิ่งแว่น ยายษรตาดีอยู่ แต่ยายกรก็ใส่อยู่ เขียนตัวหนังสือตัวใหญ่หม่งกุ้งซ้ำตายายษรนี่แหละ
วันนี้ไม่ต้องว่าไร้สาระเด้อ ไร้สาระเด้อจ้า มื้อนี้ยายกรมันแกะหน่อไม้เด้อจ้า นี่
เอาแว่นตามาใส่นะ บ่เห็นหุงเด้อ เดี๋ยวเขาเอาออกแล้วบ่เห็นหุงเด้อพี่น้อง แต่ยายษรได้เปิดไฟข้างหลังนี่ ยายกร
จ้า อยู่นี่ สิเฮ็ดคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องจ้า อย่าว่ากันเด้อ
ยายษร
เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ วิถีชาวบ้านของอีสานบ้านนาเฮาเนาะ
บ่
หยัง
ไปเปิดไฟ
ใส่แว่นตาอยู่ไสเดี๋ยวนี้ ให้แต่ยายษรไปเอา ไปเอาอยู่
เปิดไฟบ่งัวนี่เป็นหยังมันจะเต่งกึ่งๆ
เดี๋ยวจะค่อยไปเปิด เฮ็ดแต่หน่อไม้ให้มันแล้วก่อน หลอดไฟตัวนั้นมันหลุดเหรอ ยายษรว่าหลอดไฟแดงๆ อ่ะ พอเสียบแล้วบ่ติด
บ่ เอา
ตั้งเซาะ 400 พุ้นพี่น้อง พุ้น
เอ้า มันตำขาดบ่
พี่น้อง หลานข่อยก็เอิ้นแล้วทั้งปุ่นแม่แม่แม่อยู่ โอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋ล่ะยายกร
เนี่ยมันย่างมา
บุยบ่ได้ ย่านก็ออกคอก เฮ็ดนิดๆ หน่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ว่ายายกรยายษรเฮ็ดแม่งอีหยังนั่น โอ้โห งัวทั้งปุ่นก็มาทั้งปุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขอจบคลิปอยู่บ่นี้เด้อจ้าเด้อ ฮักสุขุทุกคนสมองสวรรค์เด้อจ้าเด้อ จ้า
บายบาย ยายกรเฮ็ดไปเรื่อยๆ
นี่ล่ะ มาแกะหน่อไม้ให้งัว แกะแกงน้ำซุปนำพี่น้อง หลานก็ฮ้องแล้วเด้อ แค่นี้ละจ้า อย่าว่าไร้สาระเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดสับตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายกรยายษรให้เด้อจ้า
บ๊ายบาย
รักนะคิดถึงทุกคนนะ จุ๊บจุ๊บจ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 ้า